ปริศนาฟ้าท้ายุทธจักรตอนที่ห้าร้อยห้าสิบสอง ไม่มีเส้นลมปราณ ณ นครตงอี กระท่อมหลังคามุงจากสีเหลืองซีดที่เชิงนอกเมือง เงียบสงบปราศจากประกายกระบี่ ไม่มีกระแสลมกระบี่ทั้งไม่มีเสียงคมกระบี่แหวกฝ่าอากาศมีแต่ความเงียบสงบ ยามนี้เป็นปลายชุนเทียนใกล้ฤดูร้อน ดวงอาทิตย์แรงกล้าสาดส่องท้องทะเลฟากตะวันออกของแผ่นดินใหญ่ ปรากฏไอน้ำลอยขึ้นมาจนนครตงอีทั้งหลังตกอยู่ในความร้อนชื้น ดีที่ลมทะเลโชยพัดไม่ขาดสาย ช่วยบรรเทาความอบอ้าวไปบ้าง หลังศึกใหญ่บนเขาต้าตงซานเมื่อสามปีก่อน ศิษย์กระท่อมกระบี่ย้ายสถานที่ฝึกซ้อมเพลงกระบี่ไปที่อื่น <coughs> ไม่มีผู้ใดกล้ารบกวนการพักรักษาตัวของใต้เท้าปราชญ์กระบี่ซึ่งอยู่ส่วนลึกของกระท่อมกระบี่ ดังนั้นในกระท่อมกระบี่จึงเงียบสงบถึงเพียงนั้น ในอากาศปกคลุมด้วยไอน้ำที่มองไม่เห็นพร้อมกับอาทิตย์ที่เคลื่อนคล้อยต่ำลงก็เปลี่ยนเป็นเย็นลงตกลงสู่พื้นดิน เกาะติดกับกระบี่ในหลุมใหญ่กลายเป็นหยดน้ำจำนวนหนึ่ง อาทิตย์สนธยาใกล้ลับฟ้าแสงสีแดงอ่อนจางส่องต้องส่วนลึกของหลุมกระบี่ ส่องต้องหลุมใหญ่แห่งนั้นเผยเห็นหยดน้ำบนตัวกระบี่สะท้อนเป็นสีแดงเลือดราวโลหิต แมลงวันหลายตัวไม่ทราบบินจากที่ใดบินวนอยู่รอบหลุมกระบี่บังเกิดเป็นเสียงดังอึ้งอนที่น่ารังเกียจ แมลงวันเหล่านี้ไม่ทราบว่าหลุมแห่งนี้และกระบี่ในหลุมมีสถานะใดมีชื่อเสียงเพียงไหน พวกมันเพียงจ้องมองหยดน้ำสีแดงบนตัวกระบี่ไม่ทราบว่าน้ำเลือดเหล่านี้ไฉนไม่มีกลิ่นคาวที่พวกมันชมชอบ อากาศร้อนอบอ้าวดังนั้นกลิ่นอายอันเย็นเยือกในหลุมกระบี่จึงอ่อนจางลงแมลงวันเหล่านี้จึงกล้าโบยบินอยู่ในที่นี่ แต่ในห้องหับอันมืดครึ้มข้างหลุมกระบี่สะสมความเย็นที่ขัดกับโลกภายนอก อาจเป็นเพราะภายในห้องไม่เห็นแสงสว่างชั่วนาตาปีหรืออาจเป็นเพราะปรมาจารย์ที่นอนอยู่บนเตียงเข้าใกล้ความตายไปทุกขณะจึงแผ่ซ่านความเย็นเยียบออกมา ภายในห้องไม่มีแมลงวัน ไม่มีแมงมุม ไม่มีหยากไย่และไม่มียุงกล้าเกาะคนที่ห่มผ้าห่มหนาเตอะนั้น แต่ที่มุมผนังสีขาวมียุงขายาวขนาดเท่านิ้วก้อยตัวหนึ่ง จ้องมองคนในผ้าห่มเขม็งนิ่ง ได้เป็นยุงก้นปล่อง ยุงก้นปล่องตัวสั่นเทิ้มปีกที่โปร่งใสขยับเล็กน้อยบ่งบอกว่ามันยังมีชีวิตอยู่แต่ลำตัวเป็นสีเหลืองซีดที่ไม่แข็งแรง ดูเหมือนไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงจนเหลือแต่เปลือก มันไม่ได้โบยบินขึ้นมาเพราะมันไม่พบเห็นเป้าหมายที่สามารถดูดเลือดได้อยู่ในห้อง ผู้คนในกระท่อมคล้ายมีมนต์ขลังชนิดหนึ่งขอเพียงเข้าใกล้พวกมัน จะเผชิญกับฉากกั้นที่มองไม่เห็นชั้นหนึ่งถูกกระแทกตายไปแต่ว่าคนใกล้ตายบนเตียงไม่มีขีดความสามารถเช่นนี้แต่ว่ายุงขายาวก็ยังไม่กล้าบินลงไปจับเกาะเนื่องเพราะมันพบว่าคนที่ใกล้ตายผู้นี้มีความเย็นขุมหนึ่งในอากาศร้อนอบอ้าวเช่นนี้ยังเยือกเย็นจนมันแทบทนทานไม่ได้แต่ว่ามันยังทนรอเนื่องเพราะมันทราบว่าคนผู้นี้ใกล้ตายแล้วต่อให้เป็นคนที่ร้ายกาจกว่านี้ขอเพียงตายแล้วจะกลายเป็นน้ำเลือดและเป็นเนื้อที่เน่าเปื่อยมันต้องการน้ำเลือดส่วนแมลงวันข้างนอกต้องการเนื้อที่เน่าเปื่อย ใต้ผ้าห่มหนาเตอะ กระบี่สี่ทัศนาร่างเย็นเฉียบหนาวสั่นตลอดเวลาอาการสั่นแต่ละครั้งกระทบถึงปากแผลที่ทรวงอกท้องน้อยจนปวดแปรบปานถูกฉีกกระชาก เมื่อสามปีก่อนมันถูกหมัดพิฆาตของฮ่องเต้รัชชิ่งต่อยใส่แขนข้างหนึ่งถูกเยี่ยหลิวหวินกระชากขาดไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนยังถูกอิงจือแทงใส่ทรวงอกสองกระบี่ถึงแม้พิษของเฟยเจียแช่แข็งบาดแผลทุกแห่งของมันแต่ก็ไม่มีหนทางรอดอีกต่อไปตามเหตุผลมันสมควรตายแต่แรกแต่ว่ามันยังไม่ตายมันเพียงเบิ่งตามมองดูผนังห้องสีขาวจ้องมองยุงขายาวที่มุมห้องมองจนยุงตัวนั้น ตัวสั่นเทิมรอจนยุงตัวนั้นทนทานไม่ได้ต้องร่วงลงจากผนัง แววตาของปรมาจารย์ผู้นี้ชืดชายิ่งสงบนิ่งยิ่งคล้ายเห็นซึ้งถึงทุกสิ่งของชีวิตรวมทั้งความหวาดหวั่นพรั่นกลัวต่อความตายดวงตาคู่นี้ดวงปราศจากสำนึกฆ่าฟันที่ใช้กระบี่เดียวสังหารพยัคฆ์พิทักษ์นับร้อยนายไม่มีสำนึกกระบี่ที่ฆ่าล้างที่ว่าการเจ้านครและมีไม่มีสำนึกต่อสู้ที่ไม่มีวันสยบยอม แม้กระทั่งความสนใจมองดูฝูงมดย้ายบ้านที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อเนิ่นนานมาแล้วมีแต่ความสงบนิ่งและสะท้อนเงาของยุงขายาวที่สั่นเทิ้มตัวนั้น กระบี่สี่ทัศนาที่ใกล้ตายไม่ยอมตายนี่เพราะมันกำลังรอคนผู้หนึ่ง ประตูห้องถูกผลักเปิดออกเบาๆแสงสีสายันที่แฝงความอุ่นชื้นข้างนอกสาดส่องเข้ามาและทอทาบเงาของชายหนุ่มนั้นจนพื้นยาวยาวเหยียด ทอทาบเงาของชายหนุ่มนั้นกับพื้นจนยาวเหยียด กระบี่สี่ทัศนาไม่ยอมสิ้นเปลืองพลังชีวิตเฮือกสุดท้ายมองดูมันและไม่เอ่ยปากกล่าววาจา มันทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเมื่อรีบรุดกลับมาย่อมต้องแจ้งเรื่องตัวเองต้องการทราบต่อตนเอง ฟ่านเสียนออกจากมหานครวกไปยังเมืองอุ้ยโจวและเร้นกายไปยังหุบเขาสิบครัวเรือนรีบรุดเดินทางตลอดวันในที่สุดสมทบกับเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบที่หน้านครตงอี มันไม่เสียเวลาชักช้าก็มายังกระท่อมกระบี่ในบัดดล ภายใต้สายตาที่หวินจือหลางจับจ้องมองอย่างเฉยชา มันผลักประตูแล้วผลักประตูเล่า และผลักประตูอีกผ่านประตูสามชั้น ใช้ฝีเท้าอันเร่งร้อนรุดถึงข้างกายกระบี่สี่ทัศนา มันมองดูศีรษะของกระบี่สี่ทัศนาโผล่พ้นผ้าห่มอันหนาเตอะออกมา พบว่าปรมาจารย์กระบี่ผู้นี้มีรูปร่างผอมเล็กเนื่องจากห่มผ้าห่มสามชั้นดูไปยิ่งเล็กเป็นพิเศษขณะศีรษะของมันใหญ่โตมโหฬาร เหตุการณ์ถึงขั้นนี้กระบี่สี่ทัศนายังไม่ตายความจริงข้อนี้สร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่ฟ่านเสียน มันมองดูใบหน้าอันชราภาพหน้านี้กล่าวว่า น้ำเชี่ยวกรากหวนคืนสะสวรรค์ชักนำวารีกอกกายา มันไม่ได้ถ่ายทอดพระประสงค์ของฮ่องเต้รัชชิ่งไม่ได้หารืออนาคตของนครตงอีไม่ได้บอกกล่าวความลับในอกออกมาหากแต่คล่องเคล็ดวิชานิรนามที่ตัวเองฝึกปรือตั้งแต่เล็กออกไปโดยไม่ปิดบังน้ำเชี่ยวกรากหวนคืนสะสวรรค์ชักนำวารีฟ้ากอกกายา เคล็ดวิชานิรนามแบ่งเป็นภาคแรกกับภาคหลังยี่สิบกว่าปีมานี้ฟ่านเสียนเพียงฝึกภาคแรก ถึงแม้ท่องจำภาคหลังจนขึ้นใจแต่ไม่เกิดประโยชน์อันใดข้อความเหล่านี้คล้ายสลักสลาวในห้วงสมองของมันไม่มีวันลืมเลือนได้ยามนี้ท่องที่หน้าเตียงของกระบี่สี่ทัศนาเพียงใช้เวลาหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้ง มันไม่ต้องใคร่ครวญว่ากระบี่สี่ทัศนาฟังเข้าใจหรือไม่จดจำได้หรือไม่เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามแม้ใกล้ตายแล้วจะอย่างไรยังเป็นปรมาจารย์ส่วนหนึ่งพร้อมกับถ้อยคำของฟ่านเสียนกระบี่สี่ทัศนาค่อยๆรั้งสายตากราบจากการจ้องมองยุงขายาวที่มุมห้อง ไม่ทราบว่าจับจ้องมองความว่างเปล่าส่วนใดที่เบื้องหน้าสายตาเปลี่ยนเป็นคมกล้าผนึกรวมตัวราวกระบี่เล่มหนึ่งตัวกระบี่เปล่งประกายทั้งแวววาวทั้งร้อนระอุฟ่านเสียนปิดปากลงจากนั้นยืนรออยู่ด้านข้างอย่างสงบมันไม่ต้องอรรถาอธิบายกระบี่สี่ทัศนาย่อมอาศัยถ้อยคำอันลึกล้ำเหล่านั้นค้นพบเคล็ดวิชาโคจรพลังที่หยาบกระด้างที่มันท่องออกมาเป็นเคล็ดวิชาพลังปราณอันกราดเกรี้ยวของฮ่องเต้รัชชิ่งนั่นเองพร้อมกับการท่องของฟ่านเสียนดวงตาของกระบี่สี่ทัศนาลุกวาวถึงขีดสุดเมื่อฟ่านเสียนปิดปากลงดวงตามันก็อ่อนจางลง ฟ่านเสียนก้มศีรษะลงเรียนถามว่าทำอย่างไรจึงฝึกภาคหลังได้ทำไม่ได้ ซุ้มเสียงของกระบี่สี่ทัศนาทั้งแผ่วล้าทั้งแหบพร่าแต่ตอบอย่างเด็ดเดี่ยวฟ่านเสียนไม่ผิดหวังเท่าใดยังคงกล่าวว่าแต่ฝ่าบาทฝึกปรือภาคหลังสำเร็จเป็นวิถีราชันกระบี่สี่ทัศนากล่าวว่าที่สุดของความกราดเกรี้ยวคือวิถีราชันหรือไม่ทราบเป็นเพราะก่อนตายได้ล่วงรู้เคล็ดลับพลังฝีมือของฮ่องเต้ราชิ่งหรืออย่างไรกระบี่สี่ทัศนามีท่าทีสดชื่นกว่าเดิมซุ้มเสียงก็คล่องแคล่วกว่าเดิมกล่าวว่าที่สุดของความกราดเกรี้ยวยังคงเป็นความกราดเกรี้ยวเจ้าเข้าใจว่าฮ่องเต้ ท่านสามารถแปรสภาพของพลังปราณจริงๆหรือฟ่านเสียนก้มศีรษะกล่าวว่า แต่ความจริงพิสูจน์ข้อยืนยันนี้ฝ่าบาทฝึกภาคหลังสำเร็จข้าต้องการทราบว่าพระองค์ทำได้อย่างไรทั้งไม่ส่งผลกระทบต่อพระองค์อย่างไรกระบี่สี่ทัศนานิ่งเงียบงันไปสายตาทอแววเคลือบแคลงสงสัยสุดท้ายกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่เข้าใจต่อสภาวัตถุชนิดหนึ่งกล่าวเบาๆว่าเส้นลมปราณของกายเนื้อมีขีดจำกัดแม้แต่ตัวประหลาดน้อยเช่นเจ้าก็มีขีดจำกัดฟ่านเสียนกล่าวเสริมว่า ดังนั้นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในที่ว่าการเจ้านครท่านชี้แนะข้าพเจ้าว่าควรใช้จิตสำนึกนำหน้ากายเนื้อของคนมีขีดจำกัดแต่จิตสำนึกของจิตใจไม่มีขีดจำกัด กระบี่สี่ทัศนากระแอมไอกล่าวว่าช่างกราดเกรี้ยวนักร่างที่เย็นเฉียบซึ่งอยู่ใต้ผ้าห่มของมันสั่นเทิมเข้ามาขึ้นมาไม่มีผู้ใดเข้าใจว่าปรมาจารย์ท่านนี้ว่าไม่ว่ามีความสามารถสำเร็จถึงขั้นสูงสุดสุดยอดสุดล้ำเพียงไหนเมื่อพลังชีวิตถูกทำลายกายเนื้อเสียหายแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาสามัญผู้หนึ่ง กระบี่สีทัศนายังกล่าวว่าหากว่าสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายมันหลับตาลงอย่างช้าๆนึกถึงภาพเหตุการณ์บนเขาต้าตงซานขึ้นมา น้ำฝนตกลงบนยอดเขาดัชนีนั้นจี้ทำลายน้ำฝนที่ถูกวางคิ้วของราชครูกูเหอถ่ายเทน้ำในทะเลสาบเข้าไปครึ่งหนึ่งเจาะทำลายจุดซี่หายที่เป็นศูนย์รวบรวมพลังลมปราณของราชครูกูเหอไปเพียงดัชนีเดียวเท่านั้นกระบี่สีทัศนาพลันลืมตาขึ้นลูกตาหดเล็กลงสุดท้ายหดเล็กลงเหลือจุดเล็กๆเท่าปลายกระบี่กล่าวช้าๆว่าดัชนีเดียวชักนำน้ำครึ่งทะเลสาบไม่มีผู้ใดสามารถถ่ายพลังลมปราณอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้เพราะว่าการฝึกพลังลมปราณในร่างกายผู้คนมีขีดจำกัดไม่ว่าล้ำลึกแกร่งกร้าวเพียงไหนก็มีข้อจำกัด ตอนนั้นฟ่านเสียนไม่ได้อยู่บนเขาไม่ทราบว่าในใจกระบี่สี่ทัศนาคิดอะไรจึงไม่ใคร่เข้าใจคำพูดนี้เพียงครุ่นคิดคนผู้หนึ่งฝึกฝีมือคิดยกระดับสูงขึ้นขึ้นอยู่กับพลังและสภาวะสภาวะคือวิชาการต่อสู้ตอนนี้ยังเพิ่มจิตสำนึกที่กระบี่สี่ทัศนาถ่ายทอดให้แต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่การฝึกปรือของคนไม่ว่าผู้ฝึกวิชาบูสะสมพลังจุดตันเถียนกับสี่ไห่หรือว่าตนเองโคจรพลังหนึ่งรอบใหญ่หนึ่งรอบเล็กสะสมกำลังที่จุดเสวียนซานทั้งหมดนี้ล้วนแต่ต้องโคจรไปตามเส้นลมปราณร่างกายของคนมีเส้นลมปราณย่อมถูกจำกัดด้วยเส้นลมปราณดังนั้นคำพูดของกระบี่สี่ทัศนานี้คล้ายวาจาไร้สาระแต่ว่าฟ่านเสียนได้คิดว่ากระบี่สี่ทัศนากล่าวอันใดสีหน้าค่อยๆแปรเปลี่ยนกลับกลายไป ส่วนลึกของดวงตากระบี่สีทัศนาทอประกายเย็นเยียบถ่ายทอดความรู้สึกอันสลับซับซ้อนออกมาสุดท้ายกลายเป็นความรู้สึกอันเย้ยหยันบวกกับมันเผยมุมปากขึ้นอย่างยากเย็นกลายเป็นยามดูแคลนอย่างยิ่งยวด ในริมฝีปากที่แห้งแตกของกระบี่สี่ทัศนาบังเกิดเสียงหัวเราะที่แผ่วทุ้มพิกลดังออกมา ฟังดูระคายหูยิ่งไม่ทราบว่ากำลังหัวเราะเยาะฮ่องเต้ราชิ่งหรือหัวเราะเยาะตนเองกันแน่หรือว่าหัวเราะเยาะฟ่านเสียนที่ไม่ประมาณตนกลับคิดฝึกเคล็ดวิชาภาคหลังของเคล็ดวิชานิรนาม กระบี่สี่ทัศนามองดูฟ่านเสียนกล่าวย้ำทีละคำว่าในร่างของฮ่องเต้ราชิ่งไม่มีเส้นลมปราณ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ฟ่านเสียนฟังจากน้ำเสียงของกระบี่สี่ทัศนาพอคาดเดาออกได้บ้างแต่พอฟังคำพูดนี้ยังสมองลั่นอึ้งอนราวถูกสายฟ้าฟาดใส่หลังความตื่นตระหนกมาเกิดความสงสัยใจยิ่งภายในร่างฮ่องเต้ไม่มีเส้นลมปราณหรือแต่ว่าคนไม่มีเส้นลมปราณมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรกันกระบี่สี่ทัศนามองดูฟ่านเสียนกล่าวอย่างเฉยชาว่า ครึ่งภาคหลังยังคงเดินในแนวทางอันกราดเกรี้ยวของเจ้าคิดฝึกต่อไปได้แต่ระเบิดเส้นลมปราณตกตายสถานเดียว ต่อให้เจ้าโชคดีอย่างมากเป็นคนพิกลวิการไปชั่วชีวิตมันกล่าวเสริมว่าแต่หากไม่เจาะทะลุเส้นลมปราณ ก็ไม่สามารถฝึกเคล็ดวิชาครึ่งภาคหลังแนวโน้มเหล่านั้นความจริงไม่ใช่เส้นทางปกติต่อให้เจ้าฝึกอีกห้าสิบปีก็เปล่าประโยชน์ฟ่านเสียนสูดลมหายใจลึกๆหลายคำสะกดความตื่นตระหนกในใจไว้มันย่อมทราบว่ากระบี่สี่ทัศนาแยกแยะถูกต้องเมื่อหลายปีก่อนมันก็ฝึกพลังปราณอันกราดเกรี้ยวถึงขีดสุดเข้าสู่ขอบเขตผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้าอยู่ในความกระหยิ่มยินดีไม่อยู่คราหนึ่งต่อยหมัดทำลายกระบี่ของเสียบปีอันมิคาดเป็นเหตุให้พลังลมปราณภายในกายแตกระเบิดออกทำร้ายเส้นลมปราณตนเองอย่างสาหัส อย่างยากเย็นค่อยรักษาอาการบาดเจ็บได้สุดท้ายขึ้นสู่วิหารหุยคงออกตามล่าคนปลงพระชนม์ฮ่องเต้ต่อสู้อิงจือจนย่ามใจภัยซ่อนเร้นภายในกายปะทุขึ้นมาใหม่จนถูกอิงจือพลาดทำร้ายมันจนบาดเจ็บสาหัส พลังปราณอันกราดเกรี้ยวพอฝึกถึงที่สุดจะเกิดการปะทุขึ้นฟ่านเสียนเผชิญพบมาสองครั้งหากจะกล่าวให้แน่ชัดคือระหว่างที่มันยังเด็กอยู่เฟยเจียเล่าซือกระตวนพบว่าภายหน้ามันต้องประสบอันตรายจึงทิ้งยาเม็ดสีแดงไว้แก่มันเม็ดหนึ่งสุดท้ายยาเม็ดสีแดงนั้นป้อนใส่พระโอษฐ์ฮองไทเฮาแต่ฟ่านเสียนทราบว่าตนเองเพียงเพราะโชคดีหลังจากที่พลังลมปราณแตกระเบิดสองครั้งเส้นลมปราณรับความเสียหายอย่างรุนแรงสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ มันได้รับบุญคุณช่วยชีวิตจากไหถังต่อต่ออาศัยวิธีการฝึกลมปราณตามแนวทางธรรมชาติของสำนักฟ้าเอกะแคว้นเป่ยฉีทำการซ่อมเสริมเป็นเวลานานค่อยรักษาเส้นลมปราณได้สุดท้ายฝึกพลังลมปราณที่แตกต่างสองชนิดสำเร็จ ให้โคจรหมุนเวียนหนึ่งรอบใหญ่หนึ่งรอบเล็กภายในกายช่วยเสริมให้แก่กันและกันรอดจนรอดพ้นจากอันตรายของพลังลมปราณแตกระเบิดภายในกายแต่วันนี้ได้รับการยืนยันจากปากของกระบี่สี่ทัศนาว่าหากคิดฝึกพลังลมปราณภาคหลังต้องปล่อยให้พลังลมปราณภายในกายแตกระเบิดออกทำลายเส้นลมปราณขาดสะบั้นหมดสิ้นฟ่านเสียนนึกถึงตอนนี้สีหน้ากลับกลายเป็นซีดเผือดหากว่าต้องนอนตัวแข็งทื่อบนเตียงรับประทานไม่ลงไม่สามารถกล่าววาจาถือเป็นชีวิตที่ทุกข์ทรมานยิ่งหากว่าเส้นลมปราณภายในกายขาดหมดสิ้นไหนเลยมีชีวิตสืบไปได้ กระบี่สีทัศนากล่าวอย่างเฉยชาว่าหลังจากที่เส้นลมปราณขาดหมดสิ้นสามารถมีชีวิตสืบไปหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับชะตาฟ้าฮ่องเต้รัชชิ่งถือเป็นคนที่โชคดียิ่ง <coughs> ถึงแม้ใกล้ตายแล้วกระบี่สีทัศนายังไม่ยอมรับว่าฮ่องเต้รัชชิ่งเป็นบุคคลที่รับบัญชาจากสวรรค์ ฟ่านเสียนเงียบงันนิ่งนานสุดท้ายสั่นศีรษะกล่าวว่าความโชคดีไม่อาจแก้ปัญหาได้ค่าค่าความจริงโชคดีไม่เบาครั้งแรกที่เส้นลมปราณเกิดความเสียหายยังไม่ตายแต่ข้าทราบว่าหากเส้นลมปราณขาดหมดสิ้นคงกลายเป็นคนพิการผู้หนึ่งมิหนำซ้ำความเจ็บปวดที่ได้รับสุดที่ผู้คนจะทนทานได้กระบี่สีทัศนาหลุบตาลงกล่าวว่าแต่ฮ่องเต้รัชชิ่งทนทานได้จึงมีชีวิตรอดสืบไป ฟ่านเสียนตกอยู่ในสภาพซึมเศร้าในชีวิตมันมีความมุ่งมั่นปรารถนามากมายอย่าได้เอ่ยถึงการตกแต่งภรรยากำเนิดบุตรและมั่งมีเงินทองซึ่งเป็นเรื่องราวทางโลกเพียงเอ่ยถึงเคล็ดวิชานิรนามที่ได้รับถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันถึงแม้ไม่กล่าวจากปากแต่ในใจคิดหวังฝึกเคล็ดวิชาภาคหลังได้ นี่ไม่เกี่ยวข้องกับการขึ้นเป็นปรมาจารย์เพียงเป็นความมุ่งหวังชนิดหนึ่ง แต่ยามนี้ความมุ่งหวังนี้กลายเป็นความเพ้อฝันที่อยู่ไกลลิบลับ หากว่าเส้นลมปราณภายในกายขาดหมดสิ้นต่อให้มีชีวิตสืบต่อก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดจะทนทาน ฝืนใจรวมรั้งพลังที่แตกกระจัดกระจายทีละหยดรับสภาพที่ร่างกายแข็งทื่อฝึกพลังลมปราณใหม่ ฟ่านเสียนพลันนึกถึงเฉินผิงผิงกับบิดาเคยบอกว่าเมื่อหนันชิ่ง ชิ่งใต้กรีธาทัพขึ้นเหนือครั้งแรกพระบิดาสู้แพ้จอมทัพเป่ยเว่ยเว่ยเหนือจ้านซิงฟงทั้งยังรับบาดเจ็บสาหัสตลอดทั้งร่างแข็งทื่อไม่อาจขยับเคลื่อนไหวแทบเอาชีวิตไม่รอดดูท่าว่าการทะลุทะลวงของฮ่องเต้อยู่บนสมรภูมิสู้รบที่คับขันอันตรายนั่นเอง ฟ่านเสียนอดทอดถอนใจมิได้ไม่ว่ามันมีความรู้สึกต่อพระบิดาอย่างไรแต่เมื่อนึกถึงสภาพในสมรภูมิชายกลางคนผู้หนึ่งเผชิญการเคี่ยวกรำภายในกายอย่างแสนสาหัสนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่เหลือเชื่อยังเกิดความนับถือเลื่อมใสขึ้นฟ่านเสียนกล่าวราวพึมพำกับตัวเองว่านอกจากชะตาฟ้าแล้วยังต้องการอะไรเหรอกระบี่สี่ทัศนากล่าวอย่างเฉยชาว่าเป็นความเด็ดเดี่ยวความเด็ดเดี่ยวที่เหนือมนุษย์ไม่เช่นนั้นไม่สามารถผ่านความเจ็บปวดรวดร้าวการเคี่ยวกรำระหว่างความเป็นกับความตายการต่อสู้ดิ้นรนกับอนาคตที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ถึงแม้มันไม่ได้ฝึกเคล็ดวิชานิรนามแต่พอใช้ความคิดใคร่ครวญก็ทราบว่าฮ่องเต้ราชิ่งคิดฝึกเคล็ดวิชาภาคหลังต้องเผชิญการเคี่ยวกรำอย่างไร กระบี่สี่ทัศนาหัวเราะเสียงแหบพร่ากล่าวว่าครั้งกโนนฮ่องเต้ราชิ่งคงเจ็บปวดทรมานยิ่งสร้างความเบิกบานใจแก่เรานักมันไม่รอให้ฟ่านเสียนเอ่ยปากก็กล่าวสืบต่อว่าแต่ผู้ที่สามารถผ่านด่านเช่นนี้ต้องมีความตั้งใจและความเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่งยวดเรานับถือเลื่อมใสยิ่งมันกล่าวสืบต่อเราทำไม่ได้เจ้าก็ทำไม่ได้ในโลกนี้คงมีแต่ผู้มีความตั้งใจที่หักใจอำมหิตต่อตัวเองเพียงหนึ่งเดียวเจ้าล้มเลิกความตั้งใจนี้เถอะ ฟ่านเสียนก้มศีรษะไม่ทราบกล่าวกระไรดีได้ยินกระบี่สี่ทัศนาร่ำร้องด่าทอที่ข้างหูตนเองว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนจะฝึกปรือได้ จบตอน